ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ พบกับดิฉันรองอาจารย์ประยูรทรงศิลป์ในรายการ สนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมรค่ะ ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังได้รู้จักกับมโฮบขแมก็คือกับข้าวของเขมร ซึ่งเป็นอาหารคาวมาแล้ว รู้จักแล้วไปเที่ยวเขมรก็จะได้ไปสั่งอาหารเหล่านี้รับประทานได้ จากการที่รับประทานอาหารแล้วนะคะ อาหารคาวแล้วเนี่ยนะคะเราก็มารู้จักกับอาหารประเภทขนมหรือที่เป็นของหวานกันบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อเราทานอาหารคาวอิ่ม เราก็มักจะมีขนมของหวานเนี่ยเป็นของปิดท้าย คำว่าขนม ขนมภาษาเขมรออกเสียงว่า หนุ่ม หนุ่ม แปลว่าขนมค่ะ ขนมจะเป็นของกินที่ไม่ใช่กับข้าวนะคะ แล้วก็ขนมเนี่ยก็มักจะปรุงด้วยแป้งด้วยน้ำตาลนะคะ หรืออาจจะมีกะทินะคะ ขนมของคนเขมรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายคลึงกับขนมของไทยนะคะ ท่านผู้ฟัง เช่น วุ้นกะทิ มีกล้วยบวชชี สังขยา ขนมไข่ ข้าวต้มมัด ขนมเทียน ขนมจ้าง ขนมชั้น ลอดช่อง หรือแม้กระทั่งทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ย ขนมตาลพวกเนี้ยจะเป็นขนมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับขนมไทยนะคะ แต่ก็มีขนมบางชนิดที่มีแต่เฉพาะในประเทศเขมรเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ขนมพับอย่างเงี้ยนะคะ รสชาติขนมของเขมรนั้นที่จะต่างจากของไทยไปนิดนึงก็คือ รสชาติจะค่อนข้างหวานจัดค่ะ เพราะว่าโดยวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของคาวก็ใส่น้ำตาลนะคะ ยิ่งของหวานก็ยิ่งหวานจัดเลยนะคะ เมียนนุ่มเอาไว้ลัวคละ เมียนนุ่มเอาไว้ลัวคละ เราจะถามเขาว่ามีขนมอะไรขายบ้าง ขยมจองยำนุ่ม ขยมจองยำนุ่ม แปลว่าฉันอยากกินขนม เนียสเรยจองปีซานุ่มเอ๋ย เนียสเรยจองปีซานุ่มเอ๋ย คุณหรือคุณผู้หญิงอยากทานขนมอะไร ហាងខ្ញុំលក់នំច្រើនយ៉ាង ហាងខ្ញុំលក់នំច្រើនយ៉ាង ร้านฉันขายขนมทุกอย่าง ค่ะคำว่านุ่มคือขนมเดนจะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับขนมของคนเขมรกันค่ะโปรดติดตามนะคะว่าจะมีขนมอะไรบ้าง วันนี้เวลาของรายการหมดลงอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะโซมจุ่มเลียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา